ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Lumpsummoney ออมเงินให้เงินโต สวัสดีค่ะ
เคยมีคำถามแบบนี้ในใจกันไหมครับว่า เอ๊ะ ถ้าเราไม่ซื้อประกันสุขภาพเลยนะ แต่เอาเงินค่าเบี้ยประกันเนี่ยไปลงทุนให้มันงอกเงยแทนทั้งหมดเลย มันจะ work กว่าหรือเปล่า วันนี้แหละครับ เราจะมาลองคิดคำนวณกันดูแบบชัดๆ ไปเลยว่า ไอเดียนี้มันเป็นไปได้จริงแค่ไหน คำถามหลักๆของเราก็คือ เป็นไปได้จริงเหรอ ที่จะใช้แค่พลังของการลงทุนล้วนๆเลยนะ มาสร้างเป็นกองทุนสำรองค่ารักษาพยาบาลในอนาคต โดยที่ไม่ต้องพึ่ง ไม่ต้องมีประกันสุขภาพเลยแม้แต่ฉบับเดียว เอาละครับ เพื่อที่จะตอบคำถามนี้ได้เนี่ย เราต้องมาตั้งโจทย์ทางการเงินกันก่อน มาดูกันเลยครับว่าจุดเริ่มต้นของการคำนวณครั้งนี้คืออะไร ตะลองสมมุติกันก่อนนะครับว่าถ้าวันนี้เลยนะ เกิดต้องเข้ารับการรักษาพยาบาลแบบหนักๆสักครั้งหนึ่ง ค่าใช้จ่ายเนี่ยจากข้อมูลที่เราใช้อ้างอิง เขาประเมินไว้ที่ประมาณ 300,000 บาท นี่คือตัวเลขตั้งต้นนะวันนี้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน แน่นอนว่าค่ารักษา 300,000 บาทในวันนี้เนี่ย มันไม่มีทางเท่าเดิมในอนาคตแน่นอนครับ มันมีปัจจัยสำคัญที่เราหนีไม่พ้นเลย นั่นก็คือเงินเฟ้อ แต่ที่น่ากังวลยิ่งกว่าเงินเฟ้อทั่วไปอีกนะ มันคือเงินเฟ้อค่ารักษาพยาบาลโดยเฉพาะเลยครับ ถ้าจะให้พูดง่ายๆเลยก็คือ ไอ้เจ้าค่าหมอ ค่ายา ค่าบริการต่างๆ ในโรงพยาบาลเนี่ย มันแพงขึ้นเร็วกว่าค่าข้าวแกงที่เรากินกันอยู่ทุกวันซะอีก แล้วเชื่อเถอะครับว่านี่แหละคือตัวแปรที่สำคัญมากๆเลยในการคำนวณของเรา ซึ่งในการคำนวณครั้งนี้นะครับ เราจะใช้สมมุติฐานตัวเลขกลมๆ ที่ว่าอัตราเงินเฟ้อค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันโตขึ้นปีละ 6%ซึ่งไอ้เจ้าเลข 6%นี้แหละครับ ที่จะส่งผลกระทบแบบมหาศาลต่อเป้าหมายของเราเลย และถามว่าพลังของเงินเฟ้อ 6%ต่อปีเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหนลองมาดูภาพนี้กันครับ ค่ารักษา 300,000 บาทในวันนี้ พอเวลาผ่านไป 20 ปี โอ้โห มันจะพุ่งพรวดขึ้นไปเป็นเกือบล้านบาทเลยครับ อยู่ที่ 962,140 บาท นี่มันเพิ่มขึ้นกว่า 3 เท่าตัวเลยนะ ทีนี้เพื่อให้การวางแผนมันง่ายขึ้นนะครับ เรามาปัดตัวเลขนี้เป็นเลขกลมๆกันเลยดีกว่า นั่นก็คือเราจะตั้งเป้าค่ารักษาพยาบาลในอีก 20 ปีข้างหน้าไว้ที่ปีละ 1 ล้านบาทถ้วนครับ เอาละพอเรารู้เป้าหมายต่อปีแล้วว่าคือ 1 ล้านบาทคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราต้องสร้างรัง หรือว่ากองทุนเงินเก็บให้มันใหญ่แค่ไหนละ ถึงจะพอรองรับค่าใช้จ่ายนี้ได้ มาดูกันครับว่าตัวเลขมันจะไปหยุดที่เท่าไหร่ คือหลักการมันเป็นแบบนี้นะครับ เราจะต้องสร้างเงินก้อนให้มันใหญ่พอ ใหญ่ขนาดที่ว่าแค่ดอกผลหรือผลตอบแทนจากการลงทุนของเงินก้อนนี้เนี่ยสามารถเอามาจ่ายค่ารักษาพยาบาลปีละ 1 ล้านบาทได้เรื่อยๆเลย ตั้งแต่วันที่เราเกษียณไปจนถึงอายุ 85 ปี และนี่แหละครับ คือขนาดของกองทุนที่ว่า 25 ล้านบาท ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด 25 ล้านบาท คือเงินที่เราต้องสร้างขึ้นมาให้ได้ เพื่อเป็นกองทุนค่ารักษาพยาบาลโดยเฉพาะเลยนะ ในวัยเกษียณ โอ้โห เป็นตัวเลขที่เห็นแล้วต้องหยุดหายใจกันเลยทีเดียว คำถามต่อมาที่เกิดขึ้นในใจทันทีเลยก็คือ แล้วเราจะไปให้ถึงเป้าหมาย 25 ล้านบาทนั่นได้ยังไงกันล่ะ มันต้องเก็บเงินลงทุนเดือนละเท่าไหร่กันแน่ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนที่เราจะไปดูตัวเลขสุดท้าย มันมีอีกหนึ่งสมมติฐานที่สำคัญมากๆเลย คือทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันตั้งอยู่บนเงื่อนไขที่ว่า เราต้องสามารถทำผลตอบแทนจากการลงทุนให้ได้ 6%ต่อปี ที่สำคัญคือต้องได้แบบนี้อย่างสม่ำเสมอด้วยนะ และนี่คือคำตอบครับ เพื่อที่จะไปให้ถึงเป้าหมาย 25 ล้านบาทให้ได้ภายใน 20 ปี ภายใต้ผลตอบแทน 6%ต่อปี เราจะต้องลงทุนเป็นเงินเดือนละ 53,429 บาททุกเดือนครับ ภาพนี้ก็จะสรุปให้เห็นภาพรวมการคำนวณทั้งหมดเลยนะครับ จากแหล่งข้อมูลที่เราเอามาเล่าให้ฟังกัน จะเห็นเส้นทางของตัวเลขเลย ตั้งแต่ค่ารักษาเริ่มต้นรวมผลของเงินเฟ้อเข้าไป จนกลายเป็นเป้าหมายกองทุนใหญ่ และสุดท้ายก็นำมาสู่ตัวเลขที่เราต้องลงทุนรายเดือนนั่นแหละครับ เอาละครับ มาถึงช่วงท้ายกันแล้ว เรามาย้ำกันอีกสักทีถึงหัวใจสำคัญของการคำนวณทั้งหมดนี้กันดีกว่า นั่นก็คือข้อสมมุติฐานต่างๆ ที่แผนนี้มันตั้งอยู่ สรุปง่ายๆก็คือ โมเดลนี้มันจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อ 1. คือค่ารักษาวันนี้ตั้งต้นที่ 300,000 2. คือเงินเฟ้อต้องคงที่เป๊ะๆที่ 6%ไปอีก 20 ปี และข้อที่อาจจะยากที่สุดเลยก็คือ ผลตอบแทนจากการลงทุนของเราต้องได้ 6%ทุกปี ไม่มีขาดทุนเลย และต้องสม่ำเสมอด้วย และนี่แหละครับ คือคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้คิดกัน แผนการทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมันเหมือนกับตั้งอยู่บนโลกในอุดมคติเลยนะ ที่เราจะได้ผลตอบแทน 6%ทุกปีไม่เคยขาดทุน แต่คำถามก็คือ แล้วในโลกแห่งความเป็นจริงล่ะ ถ้าเกิดตลาดมันไม่เป็นใจเหมือนที่เราฝันไว้ล่ะครับ อะไรจะเกิดขึ้นกับแผนการลงทุนเพื่อค่ารักษาพยาบาลของเรา
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ออมเงินและเงินโต Lumpsummoney นะคะ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย หากท่านใดที่ต้องการปรึกษาเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ Official มาคุยกันหรือ WhatsApp Business ยินดีให้บริการฟรีค่ะ ขอบคุณค่ะ